ขั้นสูงโดยตัวที่ไม่ละลายน้ำสกัดขั้นสูง สมัยก่อนที่ผมอยู่โรงงานยา ยาบางตัวที่ไม่ละลายน้ำต้องใช้ตัวทำละลาย อย่างเช่นต้องใช้แอลกอฮอล์ ใช้พวกไซโคเฮกเซนสกัดแล้ว เวลาจะเอายานี้ออกมา เอาแอลกอฮอล์ออกไม่หมดครับ มันจะเหลืออยู่นิดหน่อยประมาณ 3% เพราะนั้นผู้ที่กินยาเข้าไปก็เลยแพ้ แต่ทางกามิเน็กไม่ใช้ตัวทำละลาย เขาเลยใช้คำว่า non solvent เขาใช้คาร์บอนไดออกไซด์เป็นตัวสกัด คือทำให้คาร์บอนไดออกไซด์เป็นของเหลว แล้วไปจับตัว GFX หลังจากนั้นคาร์บอนไดออกไซด์มันจะเปลี่ยนตัวเองเป็นแก๊ส แล้วมันก็ระเหยกลับไป พอมันระเหยไปปุ๊บ เราก็จะได้ตัว GFX มาที่บริสุทธิ์ 100% ไม่มีตัวทำลายเลยแม้แต่นิดเดียว นี่ครับคือปรบมือให้เขาหน่อย จึงทำให้เราโชคดี โชคดีคือได้พัฒนาจนของเราได้สารที่บริสุทธิ์ ไม่ใช่บริสุทธิ์อย่างเดียว ได้สารที่ดีมากๆ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เป็นสารที่ non solvent และไม่ใช่ bee pollen bee pollen คือเกสรผึ้ง เคยได้ยินไหมครับเกสรผึ้งกับทางเมืองนอกเขาเรียกว่า flower pollen เกสรดอกไม้ เกสรผึ้งกับเกสรไม้ต่างกันคือ เกสรผึ้งยังมีแป้งยังมีน้ำตาล ของเราไม่ใส่แป้ง ไม่ใส่น้ำตาลเขี่ยออกหมด ของเรามีแต่วิตามินแร่ธาตุโปรตีนสารต้านเอนไซม์ครบ เหมือนคุณกินก๋วยเตี๋ยวแล้วไม่มีเส้น มีแต่เครื่องเข้มข้นที่สุดนะฮะแล้วก็ไม่มีโลหะหนัก ไม่มีสารปนเปื้อนที่ทำให้เกิดภูมิแพ้นี่ครับเขาเอาตัวที่ทำให้เกิดภูมิแพ้ที่รอบๆรองเกสรก่อนสกัดมาออกหมดเลย เพราะฉะนั้นใครที่แพ้ละอองเกสรทานได้หมด